สำหรับการเดินทางลงพื้นที่ของนายกรัฐมนตรีในวันพรุ่งนี้ก็ได้สร้างความดีใจให้กับประชาชนอย่างมากและหวังให้นายกรัฐมนตรีนั้นได้แก้ปัญหาอย่างยั่งยืนขณะที่ทางจังหวัดเองก็เตรียมที่จะเสนอของงบประมาณกว่าหนึ่งร้อยล้านบาทในการแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมและก็อุทกภัยค่ะ บรรยากาศในตัวเมืองจังหวัดระยองก็เป็นไปอย่างคึกคักในส่วนหนึ่งค่ะก็เป็นผลจากในวันพรุ่งนี้นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีและคณะจะได้ลงพื้นที่มาพบปะชาวระยองและตรวจติดตามความคืบหน้าในการแก้ไขปัญหานิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดทั้งในส่วนของการเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุระเบิดในโรงงานอุตสาหกรรมที่ผ่านมาและการวางแนวทางป้องกันปัญหาสิ่งแวดล้อมในระยะยาวอย่างเป็นระบบค่ะ
ถามว่าอยากให้ช่วยเรื่องอะไรใช่ไหมก็เศรษฐกิจ อ่า แล้วก็ยังไงคือเศรษฐกิจตอนนี้มันก็แย่เนาะ อ่าค้าขายก็ต้นทุนก็สูง และอย่างคนก็รายได้คงที่แต่ว่าสินค้าก็สูงขึ้น คนก็เลยมาจับจ่ายกันน้อย เพราะว่าต้องประหยัดเงิน
ก็ ก็เขามาช่วยเหลือประชาชนก็ดีใจหนู มา แต่ยังไม่เคยเห็นอยากเห็น อยากอยากเห็น
ถ้าท่านมาแถวนี้ก็ถือว่าดีมากนะครับ เพราะว่า เศรษฐกิจของเราจะดีขึ้นแถวแถวระยองนี่ครับ คือเป็นเมืองท่องเที่ยวของเมืองระยองเขาครับ ใครๆเมืองไหนเขาก็มาที่นี่กันนะครับ เขาก็อยากจะให้ท่านมา
สำหรับเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีในวันพรุ่งนี้นายกรัฐมนตรีจะเดินทางมายังสำนักงานนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดเพื่อรับฟังรายงานความคืบหน้าการดำเนินงานกรณีเหตุระเบิด บริษัท บี เอส ที Elastomer จำกัดเมื่อวันที่ ห้า พฤษภาคมที่ผ่านมาและแผนการปฏิบัติการภาวะฉุกเฉินกลุ่มนิคมอุตสาหกรรมพื้นที่มาบตาพุดโดยขณะนี้ได้มีการจัดเตรียมสถานที่ไว้พร้อมแล้วรวมถึงในด้านการรักษาความปลอดภัยและการอำนวยความสะดวกด้านต่างๆและคาดว่าจะมีชาวจังหวัดระยองและพื้นที่ใกล้เคียงเดินทางมาให้กำลังใจนายกรัฐมนตรีกันเป็นจำนวนมาก และหลังจากรับฟังบรรยายสรุปที่สำนักงานการนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดแล้วนายกรัฐมนตรีจะลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและติดตามการฝึกซ้อมแผนปฏิบัติการภาวะฉุกเฉินกลุ่มนิคมอุตสาหกรรมพื้นที่มาบตาพุดซึ่งนายกรัฐมนตรีให้ความสำคัญอย่างมากขณะเดียวกันจังหวัดระยองเตรียมที่จะเสนอของงบประมาณพัฒนาจังหวัดระยองในการประชุมครม.นอกสถานที่จังหวัดชลบุรีในวันที่ สิบแปดถึงสิบเก้า มิถุนายนนี้โดยเป็นโครงการระยะเร่งด่วนวงเงินหนึ่งร้อยล้านบาทในสองแผนโครงการประกอบด้วย หนึ่ง โครงการพัฒนาแหล่งน้ำลุ่มน้ำทับมาตำบลเชิงเนินอำเภอเมืองจังหวัดระยอง โดยจะมีการก่อสร้างประตูระบายน้ำและการขุดลอกหน้าฝายของประตูระบายน้ำเพื่อแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำและปัญหาน้ำท่วมที่เกิดขึ้นกับภาคอุตสาหกรรมภาคการเกษตรและการอุปโภคบริโภคด้วยงบประมาณหกสิบล้านบาทเพื่อเป็นการนำร่องการดำเนินโครงการดังกล่าวก่อนมีการต่อยอดพัฒนาลุ่มน้ำทับมาทั้งระบบต่อไปสอง โครงการพัฒนาระบบโลจิสติกส์โครงข่ายถนนเชื่อมต่อนิคมอุตสาหกรรมสู่ปลายทางส่งสินค้าถนนสายมาบตาพุดหนองแฟบงบประมาณ สี่สิบ ล้านบาทเป็นสี่เลน รองรับการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจการค้าการลงทุนระหว่างประเทศเพื่อแก้ไขปัญหาการจราจรติดขัดและการเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง นอกจากนายกรัฐมนตรีแล้วนะคะยังมีคณะรัฐมนตรีอีกหลายท่านค่ะที่จะเดินทางลงพื้นที่จังหวัดระยองและพื้นที่ภาคตะวันออกในช่วงของการประชุมครม.นอกสถานที่จังหวัดชลบุรีนะคะในระหว่างวันที่ สิบแปดถึงสิบเก้า มิถุนายนนี้ค่ะช่วงนี้เชิญกลับไปที่กรุงเทพค่ะ